บอกว่า skill ดีมากก็เสียดายเนาะที่แบบ เสียดายที่ ไม่ยังยังไม่ได้โชว์อะไรเท่าไหร่ week นี้ก็เอาให้เต็มที่นะลูกเออทำได้อยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว
ต้น ฟังเพลงนี้แล้วก็ดี
เออก็รู้สึกแบบเสียดายเนาะไม่ค่อยได้
เข้า
ไม่ค่อยได้คุยกับน้องแววตอนแรก
ทำอะไรอะ
แต่ตอนนี้ก็ เหมือนเราก็ มองตากันก็รู้ว่าแบบว่าพี่หวังดีอะไรเงี้ยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเออไม่รู้ว่าตอนแรกกลัวพี่หรือเปล่า พี่ต้น
เฮ้ยไม่กลัว
กลัวหมดแหละกลัวนี่
ตอนนี้คงไม่ไม่ไม่กลัวแล้วใช่ไหมลูกตอนนี้ไม่กลัวแล้วใช่ไหม เออ ก็รู้สึกดีที่หนูได้กลับมาแบบโชว์ความสามารถอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยถึงแม้มันจะเป็นแค่ ถึงแม้มันจะเป็นแค่สั้นๆแต่ว่าก็ทำให้เต็มที่ ไผ่
เป็นอะไรอ่ะ
ก็รักแกมากเราก็แบบ
รักพี่เหมือนกัน
เออ เห็นแกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยก็แบบว่า เออก็ชอบอ่ะชอบชอบเด็กคนนี้สวยดีอะไรเงี้ย แล้วก็น่าจะร้องเพลงได้ดีอะไรเงี้ยเออ ก็ เหมือนแบบตอนที่ยังไม่รู้จักกันพี่ก็คอยคอยถามสต็อปว่าเออแบบ คุยกับหลินบ้างไหมหลินเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยเออพี่ก็จะแบบติดตามแกตลอดว่าแบบเออแบบได้คุยกันบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเราแบบได้มาได้ มีโอกาสมารู้จักกันได้มาแบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีเออ รู้สึกว่าแกมันแบบ เป็นน้องที่ดีอ่ะรู้สึกว่าพี่แบบเข้ากับแกได้อะไรหลายเรื่องเรามีอะไร
ใช่
หลายเรื่องที่คล้ายกันมากเว้ยเออแล้วมันก็แบบ เฮ้ยมันใช่เหรอวะมันเหมือนแบบโลกมันกลมมากอ่ะใช่ป่ะ
อืมได้กันหลายๆอย่าง
เออ ก็เออดีใจที่แบบแกเป็นสองคนเราจะได้ทำงานร่วมกันอีกอะไรเงี้ย ก็รักแกมาก
ชูชู
แพรวาก็
ไม่ส่วนใหญ่
ลึกๆแล้วพี่ก็รักแพรวานะ
ลึกๆแล้ว
ลึกๆแหละ
ลึกๆใครก็รักพี่อ่ะ
ก็อยู่ด้วยกันมานานเนอะเดินสายอะไรเงี้ยก็แบบ ใครขับรถให้อ่ะ
พี่ต้นไง
เออ ตื่นเช้า เนอะ moment นั้นแบบ แพรวาก็ดู
ก็มันจะขับรถ
แพรวาเป็นคนดีนะ แต่แพรวาก็คล้ายๆพี่คือเราต้องระวังคำพูดแล้วก็อะไรหลายอย่าง เพราะไม่งั้นมันจะเป็นภัยกับตัวเราทั้งสองคนได้ แต่พี่ก็รู้ว่าจริงแล้วพี่ไม่ได้มีอะไรแกก็เป็นคนไม่มีอะไร เออก็ ออกนอกบ้านเจอกัน จอย เราเพิ่งมาสนิทกันหลังๆนี้นะ ตอนแรกพี่แบบไม่คิดว่าแบบจะสนิทกับจอยอ่ะเพราะจอยแบบเงียบมากตอนแรก เออพี่นึกว่าแบบจอยแบบเออผู้หญิงว่ะอะไรเงี้ย หลังๆอยู่ด้วยกันมาก็รู้สึกแบบ เออเรามีความคิดอะไรหลายอย่างที่คล้ายกัน ดูชัวร์ แล้วเราก็เป็นคนที่ได้รับบทลงโทษด้วยกันอะไรอย่างนี้ เออก็
ไม่น่าภูมิใจนะคะ
มันไม่น่าภูมิใจนะครับ ผิดไปแล้วก็เนาะ แต่รู้สึกแบบรักแกอ่ะวิ่งหลังๆนี่รู้สึกแบบเราแบบผูกพันอ่ะเออมีอะไรแบบเมามอยอะไรอย่างนี้ ก็เออเราถามว่าเดี๋ยวพี่บอก โปยเซียน คิดถึงโปยเซียนมากจริง โปยเซียนร้องเพลงแบบว่า เก่งมากแล้วพี่แบบเสียดายจริงที่หนูแบบ มีโอกาสได้อยู่โชว์ของแบบน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยเออ แต่ว่าแกเป็นเด็กน่ารักมากนะแกเป็นเด็กที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากแล้วพี่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยบางทีมัน มันโตกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยเออนึกออกปะเออ ก็รู้สึกดีที่เราแบบสนิทกันตั้งแต่ตอนนั้นเนาะเดินสายอะไรเงี้ยกับแก๊งเราเด็กคลองนี้ อะไรมาเสลอ
อุ้ย
ไอออเล่น แต่พี่ก็รู้สึกดีที่พี่ทำให้โปยเซียนได้เจอแบบ ผู้ชายในฝันของโปยเซียน ก็เดี๋ยวพี่จะพาไปเจออีก
อ๋อพี่ยอด
ก็
พี่ยอด
พี่ไม่รู้เราโปยเซียนจะกลับโคราชปะ
กลับพี่
แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหม
กลับเรียน ก็อาจจะไม่ได้
ไม่อยู่คนละบ้านกับคุณได้
อยากอยากเจอมากอยากเจอพี่จัก
ก็กลับไปเรียน
พี่ตูน
เดี๋ยวพาไปเจอ
โอ้โหที่สุดอะ
โปยเซียนจะกลับโคราชปะ
กลับกลับไปเรียน
เดี๋ยวก็ได้
เราจะได้เจอโปยเซียนอีกไหม
ปีก็กลับไปเรียนตอนนี้มห้าใช่ไหมต้องเรียนมห้ามหก
บ้านที่รังสิตอะ
ก็ข้ามมากรุงเทพ
เออ เพลงบ้านเราใกล้กันมากนะเว้ย
ไกลมากพี่
บ้านแพงอยู่ข้างบ้านพี่ต้น
เนี่ยหนูก็เดินไปเดียว
บ้านพี่ต้นอยู่ข้างแพง
เออ
บ้านโปเซียนอยู่ข้างแพงบ้านพี่ต้นอยู่ข้าง
นี่กี่
เดี๋ยวจะเข้ามานี้เออ
กี่คน
ก็บอกว่า ชอบแกมากอ่ะแบบแกเป็นคนตลกรู้สึกว่าอยู่ใกล้แกแล้วแบบมีความสุขอ่ะเออ แล้วตอนที่แบบบ้านออกไปตอนที่แกออกไปแบบบ้านเงียบมากเว้ยแล้วก็แบบ เออคิดถึงเออแบบมันอยู่มันก็แบบพาเต้นพาแบบเล่นอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เสียงเพอมากแล้วก็สวย แกมีครบทุกอย่างแต่ว่าแกแบบ อนาคตไกลอ่ะเออ ก็คิดถึงเราบ้างละกันถ้าเกิดไม่เจอ คิดถึงแกจริงๆเฮ้ยเว้ย
สวยและรวยมาก
น้องรัก พี่จะพูดมากมันจะไม่เหมือนเรา รักแกมากคิดถึงแกมากตอนนี้รู้สึกดีที่แกกลับมา ที่ friendship
เจ๊
เจ๊
ที่เป็นชิดก็
เจไม่กล้ามองหน้านะเดี๋ยวพี่ไม่ไหว
เจมองหน้า
พูดบ้าง พี่ฟังน้องอยู่ไงแบบ
ไม่เอาไม่แพ้
ไม่ มองหน้า
ให้เกียรติคนพูดบ้าง
ก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้คุยกับพี่นะแต่รู้ว่าพี่แบบ
ยืดโทรศัพท์พี่มามอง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 หน่อยมองมอง
ก็รู้พี่แบบเป็นคนดีที่ถ่ายดีอะไรเงี้ยแล้วก็ตลกดีอะไรเงี้ยอยู่ด้วยแล้วก็ขำๆอะไรเงี้ยเออก็รู้สึก รู้สึกดีที่แบบบ้าน เอ เอฟ มีพี่อีกครั้งหนึ่งก็เหมือนแบบ สร้างเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆอะไรเงี้ย ก็
จะขาดทำไม
ตอนแรกไม่รู้พี่มีอะไรบ้างพี่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าคุยกับคนมากเลยแรก
แหม
ให้เกียรติคนพูดบ้างมองมองหน้าบ้าง
เออ
เออก็ไม่มีอะไรก็รู้สึกแบบ ก็รู้สึกดีที่พี่ก็เป็นคนดีคนหนึ่งก็ ยังไงเราก็ติดต่อกันเนาะ
วันนี้เป็นวันวันสุดท้ายแล้วที่ที่จะได้เจอต้นของขวัญที่มือ
หลับแบบดีแน่ รอแบบนี้มาตั้งนานแล้วใช่ไหม
โฆษณา
เต้บอกว่ารักเต้มากๆก็เรารู้จักเรารู้จักกันมานานแล้วเนาะ เออแล้วก็ บางทีเราก็อาจจะแบบไม่ได้แสดงความรู้สึก แบบ อ่อนโยนอะไรมากมายอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบ รู้จักกันมาจริงๆแล้วเราแบบรักเต้มากเว้ยแล้วก็คิดถึงเต้มากๆตอนที่เต้ไม่อยู่ แล้วก็คิดตลอดว่าแบบต้องทำทำแทนเต้ด้วยทำแทน โฟกด้วยอะไรเงี้ย
เราคิดถึงต้นแล้วก็ดูอยู่ดูอยู่แล้ว เราจะได้กลับมาเจอต้นอีกเมื่อไหร่
เออไม่เจอกันเลยเรา เรา รู้จักกันมากี่ปีแล้ววะสองสามปีแล้วใช่ปะ
แล้วเพื่อนโฟกคิดถึงต้นมาก